มาฟังเรื่องราวดีๆ ที่มีให้ชมมากมาย เรื่องสาระทั่วไป กับข่าวสารที่ดีมาบอก หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า กดเข้ามาที่ช่องนี้ อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้ จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ อิชิตันบ้านทุ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิชิตันบ้านทุ่งครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ่อตกปลาวิเชียรบุรีฟิชชิ่งนะครับ เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ วันนี้ไม่ต้องลุยป่าลุยเขาเหมือนคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราลุยป่ากันแบบ มันอยู่ติ๋งเลยนะครับ วันนี้เรามาที่บ่อตก มีปลาหลากหลายอย่างนะครับแล้วเราไปดูที่หน้าบ่อกันเลยครับมีคนมาตกกันเยอะพอสมควรนะครับ ไปครับ เปลี่ยนเหยื่อครับท่านผู้ชม เอาเครื่องในไก่บ้างนะครับ ดูสิ ว่าจะกินไหม ส่วนมากจะอยู่ด้านหลังตรงต้นไม้นะครับขึ้นเป็นแพนะครับปลา น้องๆเขาตกเขาใช้ไม้ครับเป็นไอ้กันไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ครับโอ้โหเบ็ดฝรั่งเราแพ้เลย เดี๋ยวเราต้องกู้หน้าคืนบ้างครับ ครับท่านผู้ชมครับเราจะลองหลายๆเหยื่อนะครับวันนี้เป็นเหยื่อขนมปังบ้างนะครับไส้เดือนเราก็ติดมานะลองดู ว่าปลาบ่อใหม่ๆจะชอบแบบไหนครับ เดี๋ยวรอเจ้าของบ่อแป๊บนึงครับไปซื้อของอยู่เราจะขอสัมภาษณ์หน่อยว่า ปลาในบ่อเนี่ยสามารถเอาออกได้กี่โลและมีปลาอะไรบ้างครับ นี่ก็จะเป็นเหยื่อขนมปังนะครับ เพราะเจ้าของบ่อก็บอกว่าขนมปังมันก็เข้าท่าดีส่วนมากเขาจะใช้ขนมปังกันนะครับ ขนมปังสำเร็จหรือขนมปังปังปอนขนมปังแผ่นอะไรเงี้ย เป็นปลานวลจันทร์ปลายี่สกปลาสวายครับแต่ไซส์ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ไม่แน่ครับอาจจะมีตัวโตอยู่ก็ได้ครับ ลองลุ้นกันดู ครับนี่ก็คือผู้ดูแลบ่อเนาะเป็นชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องไอซ์ครับ
ชื่อน้องไอซ์นะครับคืออยากจะทราบว่าที่บ่อเนี่ยลงปลาอะไรไปบ้างครับ
ก็มีปลาบึกกระโห้สวาย ยี่สกนวลจันทร์ปลากาปลาตะเพียนปลาใน ปลานิลปลาทับทิมอย่างเงี้ยครับ
เปิด อย่างบ่อเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่9 โมงถึง4 ทุ่มครับ
9 โมงถึง4 ทุ่มสงสัยผมจะต้องอยู่ถึง4 ทุ่มนะท่านผู้ชมเพราะยังไม่ได้ซักตัวเลยนะครับ ปลาเขาบอกว่าได้น้ำใหม่ฝนเพิ่งตกก็เมื่อคืนได้น้ำใหม่แล้วก็ปลาก็จะเพลินเล่นน้ำ ไม่ค่อยจะกินแบบเท่าไหร่นะครับ แล้วอย่างเขาบอกว่าเอาออกได้กี่โลคือปลาอะไรบ้างยังไง
ปลาที่เอาออกได้ก็ต่อตัวคือตัวหนึ่งไม่เกินครึ่งโลเขาก็จะมียี่สกนวลจันทร์ปลานิล ปลาในครับให้ปลาตะเพียนปลาในครับ
ไม่เกินครึ่งกิโล
ครับ
หมายถึงว่าถ้าตัวโตโตขึ้นมาเนี่ย
ก็ชั่งโลออกครับ
ก็ช่าง
ถ้าเกินโลขึ้นไปก็มีอีกราคาหนึ่งครับ
อย่างสมมติปลาบึกอะ
ปลาบึกนี่เอาไว้เป็นปลาเกมครับไม่สงวนนะขอสงวน
โลเท่าไหร่ โอ้
ไม่ให้เอาออกครับ
อ๋อปลาบึก ก็คือถ้าติดขึ้นมาก็คือปล่อยเลย
ครับ
ถ้าติดขึ้นมาคือปล่อยเลยนะครับห้ามไปใส่กระชังใส่อะไรไว้นะครับปลาเขาจะบาดเจ็บ รีบปล่อยเลย ก็จะมีปลาอย่างที่น้องเขาบอกครับตอนนี้คือ ฟ้าออกครึ้มๆออกแดดๆหน่อยบอกปลาจะกินดีนะครับ ก็เอาออกได้ กี่โล
เอาออกได้หมดเลยครับกิโลก็ได้ครับ แต่ต่อตัวต้องไม่เกินครึ่งโลครับ
มาแต่ อ๋อแล้วก็ชั่งออกก็เป็นราคานั้นราคานี้แยกไซส์แยกปลานะครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับใครสนใจนะครับ อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีตำบลท่าโลงนะครับชื่อบ่ออะไรนะครับ
บ่อวิเชียรบุรีฟิชชิ่งครับ
บ่อวิเชียรบุรีฟิชชิ่งครับ
ครับแล้วก็เพจนี้เลยครับเพจบ่อก็วิเชียรบุรีฟิชชิ่งเลยครับ
เพจนี้เลยนะครับใครที่อยู่ละแวกใกล้ๆอำเภอศรีเทพอำเภอบึงสามพันนะครับใกล้ๆเป็น FC ผมอยู่ดูอยู่นะครับ เบอร์โทรติดต่อมีไหม จำได้ไหม
085ครับ
085
730
730
8326ครับ
8326เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับ ใครจะโทรถามสอบถามเส้นทางอย่างเมื่อเช้าผมก็หลงครับไปอีกบ่อนึง หลงทางนะครับเชื่อสิริมากเกินครับ โอเคครับผมจะดูลุ้นดูว่าใครได้ปลาอะไรขึ้นมาบ้างครับ เอาละครับท่านผู้ชมยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น มาแล้วดังเสียงดังแกรกเลย ดังถึงวิเชียรบุรีเลยครับ นี่ลุ้นกันว่าปลาอะไรจะขึ้นมาเนี่ย หนักไหมหนักไหม โอ้โหปลาอะไรเนี่ย สวายครับท่านผู้ชมสวายนี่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  เนี่ยมันหลอกผมครับหลายทีตรงนู้นน่ะ ผมไปหย่อนใส่ปากมันไม่กินครับนี่ โอ้ยดูสิครับ สวายสวาย ครับเดี๋ยวเราจะไปลองสำรวจรอบๆบ่อนะครับว่าเขาตกกันเขาได้กันมั่งไหม เขาใช้เหยื่ออะไรกันครับ ไหนที่ว่าได้มั่งแล้ว
นี่แหละ
อ๋อให้ดูหน่อยโอ
จะเป็นปลายี่สก้
นี่ ลูกมันเนาะ
ลูกมันตัวใหญ่ก็ได้
อ๋อ
โล ตัว7-8 ขีดก็ได้
นี่ครับเบ็ดเขาครับไม่ต้องทันสมัยเหมือนผมเลยนี่ เบ็ดฝรั่งอย่างดีนั่นๆดึงจะกินอีกแล้วเหยื่อหมด ใช่ นี่ อันนี้ลูกปลายี่สกไหม อ๋อ เมื่อวานมาด้วยไหมเมื่อวาน เขาเคยได้ครับเขาบอกได้ เรื่อย ได้10 กว่าโลโอ้โห อันนี้คือใช้เหยื่อเลย เห็นก้อนเล็กๆอ๋อขนมปังบวกอะไรทำไมเป็นก้อนๆสีนะ ลำมั่งอะไรมั่งเนาะ เปลี่ยนเหยื่อครับท่านผู้ชม เอาเครื่องในไก่บ้างนะครับ ดูสิ ว่าจะกินไหม ส่วนมากจะอยู่ด้านหลังตรงต้นไม้นะครับขึ้นเป็นแพนะครับปลา น้องๆเขาตกเขาใช้ไม้ครับเป็นไอ้คันไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ครับโอ้โหเบ็ดฝรั่งเราแพ้เลย เดี๋ยวต้องกู้หน้าคืนบ้างครับ เมื่อวานก็ได้ไซส์นี้พี่หรือ
บางทีก็ใหญ่กว่านี้ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้ว
เป็น10 โลเลยเหรอ
ใช่ถ้าเป็นก็
โอ้ แล้วขนาดนั้นเอาไปทำอะไร ปลาหรือยังไง
ไป ปลาร้า ตากแดดเดียวมั่ง
เอาไปขายไปสดๆมีคนซื้อไหม
ก็มีชาวบ้านเขารับไปขาย ถ้าเกิดว่างเราก็มานั่งตกไปก็ วางก็ได้ตัว2-3 โล
วางจากไร่จากนาก็หากินกัน นี่เอาน้ำแข็งมาแช่ด้วยครับ แล้วเหยื่อทำไมมันหลายสีจังมันอะไรมั่ง
อันนี้มัน ขนมปังกับ ไข่แดง
เขามีสูตรของเขาเนาะ
จ้ะ
ผมต้องเคยมาตกต้องมารู้จริงๆว่าปลามันชอบอะไร
จ้ะ
บางครั้งเขาบอกว่าให้มาดูพวก บ่อเขาเลี้ยงเขาให้อาหารส่วนมากเป็นแบบไหน ดึงขึ้น เป็นตัวก็จอดไง
ดึงโชว์ไงอะเงียบกิ๊บ
<laughs> เงียบกริบเลย
วันเขาอยากดึงจัง แม่นาวันเขาตก ไอ้ไม้ไผ่วันนี้เราโอ้
ฮะ
ปลาน่ะตัวโอนก็ไม่อยากชื่อเลย
ใส่นี่นะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเบ็ดคันใหญ่เขาก่อน เอาละครับเป้าหมายสำคัญ โอ้โหดูคันเบ็ดนู่นคันเบ็ดนู่นดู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  โอ้โห สู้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  โอ้สู้อยู่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาลุ้นเลยครับว่าเป็นปลาอะไร บึกหรือเปล่ามาทางนี้แล้วโอ้โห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 สู้สู้
เงินผม10 กล่องปอนเอง เป็นชิ่งหน้า
ดูสิครับดูสิครับดูโน่นดูโน่น โอ้โหน่าจะเป็นสวายนะ โชว์หางแล้ว โอ้ แค่เห็นหางก็รู้ว่าใหญ่แล้ว เจอของใหญ่แล้วครับ ถ้าไม่เอาอย่าปล่อยนะครับผมจะเอา
เขาไม่เอา
ปลาใหญ่นะปลาบึกปลาอะไรนะ โอ้โหสู้ใหญ่เลย โอ้โห ท่านผู้ชมท่านผู้ชม มาแล้วนี่ ของใหญ่ของใหญ่ประจำสระนี้ครับแทนแทนแทนโอ้โหนี่ปลาอะไรปลาหวายเนาะคือปลาอะไร สวายครับโอ้โห น่าจะประมาณกี่โลนี่3 โลได้เนาะ
อันนี้พี่ให้เอาออกไหมช่างออกอ่ะ
ต้องถามผู้ควบคุมครับเขาว่าเอาออกได้ไหม ไม่มีคำตอบนะครับ
เอาไปกิน
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still.
Had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never
เอ้ยบุญตาวาสนา โอ้ยตัวแรกครับเนี่ย เก่งนะ ผมจะกินยันเก็บนะครับท่านผู้ชมผมจะกินยันเก็บมันเลย โอ้โห เนี่ยตัวแรก ไอชอบไส้เดือนก็ไม่บอกนะเราเนี่ย โอ้โห ไป ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่บ่อก็จะมี ที่นั่งพักครับมี ร่มไม้ชายคาที่ปลอดฝนปลอดแดดได้แบบสบายสบายเลยครับนี่ มีอาหารการกินพร้อมครับอาหารตามสั่งก็สั่งได้ที่ร้านนะครับ
Summer in the hills, those hazy days I do remember.
มาจากบ้านอะไรครับเนี่ย
Running still, had the whole world at our feet,
อะไรนะ บ้านขอเลือกอ๋อ
watching seasons
ไม่รู้จักนะ <laughs> อ๋อ
Our roads were lined
นี่ดูเซียนครับเนี่ย
adventure, mountains in the
วางโดนหัวเขานะ
couldn't keep us
บ่อเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย
sea.
น้องแก้ว แก้วกินอะไรคะ กินอะไรคะ กินส้มนี่เป็น FC น้อยของอิชิตันนะครับเนี่ย ครับช่วงเย็นก็จะมี เซียนปลาทั้งหลายก็มาเข้าทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแดดก็ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วตอนนี้ บางส่วนก็เริ่มปิดเหมือนเดิมวนไปวนมาครับ ก็ เหลืออีก ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเราก็ จะสรุปผลนะครับว่าเราได้กี่ตัวกัน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาช่วยลุ้นหน่อย รางวัลที่หนึ่ง สู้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  โอ้ย ไม่เอาอย่าปล่อยนะ <laughs> นี่ ตัวสวยๆเลยครับเนี่ย ถึงครึ่งโลไหมถึงไหม ถ้าไซส์นี้ไม่
ไม่นะ
ตกเย็นปลาเริ่มเข้าครับท่านผู้ชม ผมจะใช้ไอ้เครื่องในไก่ลองดูนะครับ โยกินแล้ว โอ้ยกินแล้ว เวียงลงกินเลย เป็นนมมาเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ชอบ โอ้ย ไหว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 ไอ้ไหว โอ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
้ เอามาลองกองแกงพรศักดิ์ส่องแสงมาลองกองแกง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว หนักมากเลย โอ้ยดีแล้ว โอ้ย ดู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  ดูไม่ได้โม้นะครับผมไม่ใช่สมรักนะครับไม่ได้โม้โอ้เบ็ดเกี่ยวเบ็ดเกี่ยว โอ้ ไม่ได้โม้บอกแล้วไม่ได้โม้ ใครที่ยังไม่รู้มาลองดูนะครับบ่อนี้ครับการันตีเลยนะครับ เพิ่งเปิดมา1 เดือนกว่าๆเอง เดี๋ยวจะลองอีกครั้งครับ เดี๋ยวเราก็พอละกลับละ โอ้ผู้ชม เดี๋ยวสิ เดี๋ยวให้หมดเลย อยากให้มาลองนะครับบ่อนี้ครับบ่อใหม่อยากให้มาลองนะครับโอ้ นี่ โอเค see you again ได้แล้วครับ เจ้าของบ่อว่าปลาจะหมดบ่อแล้วท่านผู้ชมปลาจะหมดบ่อโอเคครับ ขอบคุณเจ้าของบ่อนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ นี่ ครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราก็มาตั้งแต่ 8-9 โมงแล้วตอนนี้
มาฟังเรื่องราวดีๆที่มีให้ชม
4 โมงเย็นแล้ว นะครับ ก็ได้ปลาไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ
มากมาย เรื่องสาระทั่วไป
ก็อยากให้น้องฝากถึงกับทางบ่อนะครับว่าอยากจะมาตกเนี่ยีมายังไงเส้นทางไหน
กับข่าวสารที่ด มาบอก
หรือ
หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า
ปลา มีรูปแบบไหนบ้างฝากน้อง พูดได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับก็
กดเข้ามาที่
ขอฝาก
ช่องนี
บ่อต้กปลาวิเชียรบุรีฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะมี
อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้
สามารถติดตามได้ที่เพจวิเชียรบุรีฟิชชิ่งครับ
จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ
บ่อเราก็มีปลาใหญ่แล้วก็ปลาเกล็ดครับสามารถตกออกแล้วก็ตกเล่นได้นะครับ
อิชิตัน
ขอฝากบ่อด้วยนะครับติดตามได้ที่เพจวิเชียรบุรีฟิชชิ่งครับครับขอบคุณครับ
บ้านทุ่ง
ปลาอะไรนะที่ว่าเอาออก ไม่ได้
ปลาที่เอาออกไม่ได้ก็มีกระโห้ปลาบึก ปลาอีกาปลาแรด ครับแค่นี้ครับ
เพราะว่า
ขอสงวนไว้เป็นปลาเกมครับ
ปลาเกมตกเป็นการแข่งขันเป็นกีฬาได้เนาะ
ครับตกไว้เป็น กีฬาครับแล้วก็เหมือน
ใครที่ชอบกีฬาตกปลานะครับเชิญมาที่บ่อนี้ได้เปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมเห็นได้เขาบอก
ครับเพิ่งเปิดมาได้เดือนหนึ่ง
ครับลองมาลองบ่อใหม่ๆได้ครับ FC จาก อำเภอศรีเทพอำเภอ วิเชียรบุรีอำเภอบึงสามพันนะครับใกล้ๆละแวกนี้ก็เชิญเข้ามาได้ครับใครอยากจะมา เอาธรรมชาติเอาความมันว่างั้นเถอะครับเราไม่ต้องการว่าถ้าถามว่าไปซื้อปลาตลาดก็ซื้อได้กระตังมี แต่เรามาเอารสชาติความมันตรงนี้ครับสนุกเยอะแบบมันๆครับกับธรรมชาติ กับวิวสวยๆครับเชิญมาได้เลยที่
บ่อวิเชียรบุรีฟิชชิ่งครับ
บ่อวิเชียรบุรี
บ่อตกปลาวิเชียรบุรีฟิชชิ่งครับ
บ่อตกปลาวิเชียรบุรีฟิชชิ่งนะครับเชิญเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับน้อง
น้องไอซ์ครับ
ไอซ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Wow.